เก็บที่นอนนะคะ เดี๋ยวถ้าไปเจอที่ไหนที่แบบว่าดีๆเดี๋ยวจะเอาที่นอนเอาผ้าห่มตาก
ที่นอนแม่ตากอะแม่ มันหนัก
ไม่ใช่เอาผ้าห่มเอาพวกผ้าห่มพวกหมอนเนี่ยออกไปตากแดดตรงนี้มันตากไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะสวนลำไยเนาะ
อ๋อผ้าห่มมาได้ ครับ
โอเคเสร็จแล้วที่นอนแล้วก็เดี๋ยวจะ ปัดกวาดเช็ดถูตรงนี้
แม่ทำอะไรครับ
เออก็ซักผ้าไงคะพ่อจ๋า
โอ้
พ่อไม่เคยเห็นแม่ซักผ้า
โอ้
นะ
ถึงว่าวันนี้แดดดีจังเลย
ซักผ้าแล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันไม่ใช่
อ๋อ
ซักผ้าเข้าใจไหมเพราะว่าแม่เห็นว่าแดดมันดีเห็น เห็นว่าแดดมันแบบ โอเคอ่ะก็เลยมาซักผ้า
โอ้ดีเนาะ
ไม่เคยเห็นเหรอ
ครับ
ฮะ
ฮะ ถึงว่าแดดดีอ่ะ
ไม่ไม่เคยเห็นหนูซักผ้าเหรออ่ะตัวเองถาม
ก็ถึงบอกไงว่าแดดดีอ่ะ
โอเค
ฮึ
ขอบคุณนะ
ครับ
แล้วพ่อไปนั่งชิวมาแล้วเหรอ
ครับ
แล้วคันห้าอยู่ไหนล่ะ
ไม่รู้อะครับเขาเที่ยวไหนไม่รู้
โน่นหนูหนูเมื่อกี้หนูลงจากบ้านมาเห็นคันห้านอนอยู่ตรงดอกไม้พาท่านผู้ชมไปดูหน่อยสิ
อ้าวเหรอ เหรอ
เดี๋ยวเพราะเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วเนี่ย
ครับ
ไปต่อละเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อละ
นั่นแน่ พ่อมองไม่เห็นลูกอ่ะ มีความสุขไหม นะลูก มีความสุขไหม นั่นแน่ ชอบสันโดษจริงๆไงลูกคนนี้ ตามสบายลูกตามสบาย อืม น่ารักลูก โอเคครับ ทำอะไรตรงนี้อีกแล้วเนี่ย
มาซักผ้า ตรงนั้นมันไม่ได้ฟิลอ่ะ อืม มีอะไรหรือเปล่า
ไม่มี
หืมก็จะหนูจะ ก็หนูจะซักผ้า
ตามสบาย
เออหนูจะทำอะไรมันเป็นยังไงล่ะ
เอา
ก็ซักผ้าวันนี้อยากจะมาซักตรงข้างๆรถบ้านของตัวเองเพราะน้ำมันเหลือเยอะเหลือเกินเนี่ยใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดอ่ะเห็นไหมหนูก็อยากจะใช้ให้มัน ให้มันแบบ นี่มั่งเพราะว่าอุตส่าห์เตรียมน้ำมาละใช้ตั้งหลายวันอ่ะเหลือเยอะเลย เข้าใจแล้วคะ
โอเค
เรียบร้อยละเห็นไหมใช้แล้วก็ปิดอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ปิดครับ
โซลาร์เซลล์เปียกน้ำแล้วมั้ง
ปล่อยเขาเดี๋ยวก็แห้ง
เดี๋ยวตากผ้าก่อน
ชมเดี๋ยวคุณแม่จะพาท่านผู้ชมไปดูนะคะ คุณพ่อทำอาหารว่างตอนเที่ยงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเป็นอะไรนะจ๊ะ
จ๊ะ อะไรจ๊ะ
มะม่วงไปขอชาวสวนมา
อันนี้เรา อันนี้เราไม่กินข้าวเที่ยงเราจะกินนี่เหรอ
ครับ
อือหือ
พ่อไปขอชาวสวนมาเขาให้สองลูก
ได้มา ได้มากี่ลูก
สองลูกครับ
ไปให้รีวิวหน่อย อือหือ
สดมากเลย
นี่นะคะ
ไปขอซื้อเขาเขาไม่เอาตังค์เขาบอกว่าเอาไปซิสักสองลูกอ่ะ
อืม แล้วตอนนี้คุณพ่อกำลัง ฝานฝานฝานนะคะให้มันเป็นชิ้นบางๆนะคะ อืม น้ำลายไหลเลย รสชาติมันเป็นยังไงพ่อนี่มะม่วงอะไรนะ
เปรี้ยวครับ น้ำดอกไม้
อืม
แต่เขาเขาได้อายุแล้ว
อืม
น่าจะไม่เปรี้ยวเท่าไหร่
ใส่ปลาร้าเนาะใส่พริกโอ้โห คุณผู้ชมเดี๋ยวเรามานั่งกินกัน อยากกินแล้ว เราก็นอนกลางวันกันนะคะตรงนี้ของตายายเปิดพัดลม พัดลมก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์วางด้านนอกนะคะไม่ได้ใช้แผงโซลาร์เซลล์ในรถนะคะ เราไม่ได้ใช้พลังงานในตัวรถบ้านเนาะ
ครับ
เราใช้ตัวสำรองตัวนี้ค่ะคือเอาไปด้านนอกค่ะต่อสายไป นี่ค่ะต่อไปทางหน้าต่าง
เราซื้อมาติดกับพัดลมมาไง
อ่า ใช่ นะคะพอเอาไปวางใช่ไหมคะมันได้รับแสงแดดมันก็จะพัด แต่ถ้ามันแสงแดดมันหายมันก็จะหยุดนะคะอย่างนี้ เพราะวันนี้เหมือน ฟ้าท้องฟ้ามันจะครึ้มๆหน่อยเนาะ
ครับช่วงนี้พายุเข้าไหม
แต่ก็เย็นนะคะท่านผู้ชมดู เนี่ยอยู่ในรถบ้านสบายค่ะ ถ้าไม่ได้ไปชมวิวด้านนอกนะคะไม่ได้ไป นั่งชิลด้านนอกก็นอนเล่นในรถเนี่ยก็ได้ค่ะในบ้านเนี่ย คือการเตรียมครกนะคะเริ่มตำละอันนี้จะเป็นพริกแห้งนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไป
กระเทียมเป็นเชื้อราพ่อก็เลยตัดออก
อืม กระเทียมก็สู้ชีวิตเหมือนกันนะคะดู พริกแห้งแล้วก็กระเทียมน้ำปลาร้าแค่นี้ค่ะไม่มีอะไรมากค่ะ
ครับ
ตำนะคะ วางกับนี่เลยค่ะ นะคะท่านผู้ชมจริงๆถ้า ถ้าไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะไม่ต้องเปิดไฟมันก็สว่างนะคะ ดูด้านนอก ข้างนอกนะคะมันก็จะเป็นนี้ ขันห้ายังนอนอยู่ที่เดิมนะเนี่ยไม่ลุกไปไหนเลยค่ะอืมไม่เข้าใจเหมือนกันคณะ
ไม่ร้อนเลย
อืม เห็นไหมคะอยู่ตรงนู้นน่ะ ดำๆเห็นไหมคะน่ะ นอนตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ไม่ลุกไปไหนเลย ตำ พริกเสร็จแล้วนะคะไม่ละเอียดกว่านี้หรอพ่อ
หืม
อืม หรือว่ากลัวมันเผ็ด
มันจะเผ็ดไปกับแม่ ไม่เห็นเขาตำส้มตำเหรอครับเขาไม่ได้ตำตำแหลกอะไรนั่งหนา
อืม
แต่ถ้าแหลกปุ๊บ
มันจะเผ็ดใช่ไหม แล้วก็ตำเสร็จนะคะก็เอาพริกนะคะใส่ลงไปในภาชนะนะคะที่มี นี่ภาชนะที่มี
ภาชนะเหรอ
มะม่วงอยู่ในนี้นะคะ ใส่ผงนัวนะคะ น้ำตาล
ไม่ใช่แล้วเนี่ย อันนี้เป็น
ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้
อันนี้เป็นอะไรรู้ไหม
อะไร
อันนั้น เป็นน้ำพริกหมาล่า
อ๋อ
สมัยลูกเอาใส่ไว้อะ
อืม
ทำเองนะครับ
ทำเองทุกคลิปนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะหรอกค่ะ อือหือ น่ากินเอฟ
น้ำพริกจิ้มมะม่วงเรามีอยู่เอาใส่ปนไปเลย
ที่มันเหลือใช่ไหมห้าวันแล้ว
ครับ โอ้เสียดาย
อืม
เดี๋ยวได้ไปล้างทีเดียว
เนี่ยคนพ่อเอามาคนใกล้ๆกล้องหน่อย
จะได้เห็น หอมไหม
อืม
หอมน้ำปลาร้าไหม
ใช่ คุณผู้ชมดูสิ น่ากินไหมเนี่ย อืม โอ้โหกลิ่นแบบแรงมากเลยค่ะ น้ำลายไหลมากเลยตอนนี้ดู คนทำก็แบบ พอดู
เรื่องกินเรื่องใหญ่
พอแล้วมั้งพ่อ
เออ
คนนานละมากินกันดีกว่า
เอาทำไมแม่ต้องรีบอ่ะ
โอ้ยน้ำลายไหล
พ่อทำพ่อยังไม่รีบเลย
ไม่ไหวละอยากกินเนี่ย
เดี๋ยวพ่อต้องชิมก่อน
อืม อืม อืม
อืมอืม อืม
โอเคเลย เป็นไง มือเป็นไหมอ่ะ
อืมอืม
เนี่ยมามานั่งกินตรงนี้เลย
ไม่เลยน้ำลายอ่ะ
โอ้ยก็ยั่วตั้งนานแล้วเนี่ยเร็วๆ
ขอทำ
อือหือ เนี่ยร้อนๆนะคะท่านผู้ชมอือหือกินเนี่ยอร่อย
อืม อืมอืมอืม
มา มากินด้วยกันนะจ๊ะ อือหือ มากินตรงนี้เลย กินอวดท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมน้ำลายแตกน้ำลายปุ๊กันเลย
จะเหมาะแต่นั่นแหละ
ขออนุญาตใช้มือค่ะ
อืม
ท่านผู้ชมมันเป็นมะม่วงที่มัน มัน มันแก่แต่มันไม่ใช่สุกนะ คือมันแบบเต็มที่แล้วอะ พอโชว์นิดนึงนะหงายหงาย อืม
มันเปรี้ยวๆมันๆครับ
ใช่ อร่อย แล้วพอคลุกกับน้ำปลาร้าเนาะ แล้วบรรยากาศนะแบบบ่ายๆแบบนี้นะอื้อหือ เหมือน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 อยู่ไฮอยู่นาคือเก่านั่นแหละนะพ่อบรรยากาศแบบนั้นอ่ะ
อร่อยจริงนะ
อืม เหมือนบรรยากาศแบบว่ากินข้าวป่า
ใช่อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าได้ราพี่น้อง
อืม อันนี้คือของว่างของเราสองคนตายายนะคะไม่ได้ซื้อนะคะท่านผู้ชมบางที เนี่ย
คุณพ่อไปขอซื้อชาวสวนแล้วเขาไม่เอาตังค์ ชาวสวนเขาใจดี เขาก็บอกว่าเอาไปสิเอาไปกินอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก
คุณแม่เคยพูดนะถ้าเราไม่ยึดติดความสมบูรณ์แบบนะ มัน เนี่ยชีวิตมันง่ายๆแบบนี้ค่ะ นะ
แม่บอกให้พ่อตำให้แหลกใช่ไหมนี่ขนาดไม่แหลกนะเผ็ด
พริกใช่ไหม
ครับ อร่อยก็อร่อยน้ำปลาร้าก็นัว
เรามา เรามาเที่ยวแบบนี้เราไม่ค่อยเปลืองแล้วมั้งเนาะ นานๆทีเราอาจจะมีแบบย่างหมูย่างอะไรก็ได้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี่ก่อน
อืม นี่ครับ
หา feel ก่อน มันยังไม่มี feel อยากกินหมู เพราะว่าท่านผู้ชมอยากกินด้วยไหม
อืมอืม
เพราะว่าท่านผู้ชมกลืนน้ำลายไหม
เพราะว่าท่านผู้ชมไปเด็ดมะม่วงมาทำแล้ว
อืม เรากินแบบเนี้ยแบบ ท่านผู้ชมแบบหิวตามเรานะ
ใช่ครับเพราะว่าแต่มันอร่อยจริงนะครับ ถ้าคนคนที่ชอบกินมะม่วงอะไรกินอะไรเปรี้ยวๆเหมือนคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ย ต้องตามแล้ว อืม น้ำปลาร้าก็นัวดี อร่อย
เดี๋ยวจะหลับสักงีบหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยว
ไปล้างจานก่อนไหม
หืม ก็ไปล้างก่อน
ครับ
คือคุณแม่ทำความสะอาด ภายในรถบ้านเสร็จแล้วนะ
พ่อไปล้างจานเนอะเดี๋ยว
เหลือแค่ล้างจาน
พ่อไปล้างไว้
อืม แค่นั้นเอง แล้วก็ไม่ต้องเก็บท้ายเพราะเราไม่ได้เปิดท้าย
อืม
แค่ปิดประตูก็เดินทางต่อได้เลย อื้อหือ
ชอบไหม
อืม
ให้แม่
อืม
พอแล้วใช่ไหม ขอนะนะ
อืมพ่อกระดาษทิชชู่มันหน่อย
อ้าย
ให้ผู้ชม ให้เขาเถอะดู อืม แล้วก็เดี๋ยวพ่อลงไปนี่เลยเนอะล้างจานนะ
ครับ
แล้วหนูก็จะเริ่มดูไอ้ตัวพวกล็อกอะไรให้เรียบร้อยจริงมันก็เรียบร้อยแล้วแหละแต่ว่าเช็คอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์ เดี๋ยวหนูจะไปเก็บผ้าที่ซักด้วย แห้งหรือยังไม่รู้เพราะว่าแห้งยัง อันนี้ไปด้วยสิ
ให้ครับ
อืม โอเคเรียบร้อยค่ะสำหรับของว่างนะคะยามบ่ายของเราสองคนตายายนะจ๊ะ ผมเดี๋ยวคุณแม่จะพาท่านผู้ชมไปดูคุณพ่อล้างจานนะ ล้างอยู่ตรงไหนมุมไหนไม่รู้นะ พ่อ พ่อ อ้าว ไม่ได้ไปล้างหน้าห้องน้ำเหรอ
ไม่ครับ
ทำไมอ่ะ
ตรงนี้ก็มีที่ล้างนี่แม่
อ๋อ อยากจะเปลี่ยนฟิลเหรอ
ครับ
ดูสิ
เอา
ฮะ
ทำไมไม่ไม่ไม่ถ่ายอีกแล้วเหรอ
อะไร ไม่คิดมาก ทำไมคือสิ่งที่ดีที่พ่อทำให้หนูมันก็คือสิ่งที่น่าภูมิใจไม่ใช่เหรอพ่อจะอายทำไมอ่ะ
มดแดง
ได้ดูแลคนที่เป็นที่รักแบบดุจเจ้าหญิงอ่ะมันก็
เอา
ควรจะดีใจไม่ใช่เหรอ
แม่ รองเท้าพ่อไปแล้วอ่ะ
ทำไมรองเท้าขาดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพ่อจะได้เชือกมัดอีกแล้ว
รองเท้าที่เก็บมาจากกองขยะก็อย่างนี้แหละพ่อ มันก็ขาดใส่ได้สองวันก็ขาด ล้างจานท่ามกลางธรรมชาติแบบวิวหลักล้านขนาดนี้พ่อ โอ้ ใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับ
อืม ดูดิ เอาดออ่ะดู เนี่ยดู ทำกลางแบบเสียงน้ำไหลดู เนี่ย เห็นไหมคะน้ำไหลเย็นชุ่มฉ่ำอ่ะ ดีขนาดนี้ชีวิตนะคะดู ชีวิตที่เราออกแบบได้นะคะ จริงๆถ้วยจานชามอะไรก็ไม่ได้เยอะหรอกนะคะ มันมีนิดเดียว เราเราไม่ได้ใช้แบบอุปกรณ์ในการทำอาหารเยอะ เราแค่มีหม้อนะคะ เล็กๆ แล้วก็มีถ้วยชามนิดหน่อยเองแค่นั้นเอง คือพยายามทำทุกอย่างให้มันง่ายที่สุดนะคะ ซิงค์เขาดีเลยนะพ่อเนาะ
ครับ นี่แมลง
อ๋อ
สวยไหม
อืม
สีเขาฉูดฉาดมากเลย
เดี๋ยวนี้พ่อเริ่มรู้จักเรียนรู้สิ่งรอบตัวแล้ว
เห็นไหม สีเขาฉูดฉาดน่ารัก
แต่ก่อนพ่อไม่ได้แบบมาสนใจอะไรรอบตัวแบบนี้ เนี่ยหนูบอกอยู่กับคนบ้ามันก็จะเป็นไปตามกันหมดอะ
ไม่รู้ตัวเหรอ
รู้ตัวสิ ถ้าไม่คนที่ไม่รู้จักตัวเองอะมันไม่ใช่แล้วนะพ่อ คนที่ไม่รู้จักตัวเอง ไม่รู้ตัวตนของตัวเองอะ ไม่ได้นะ อืม ก่อนที่เราจะรู้จักคนอื่น เราต้องรู้จักตัวเองก่อน บรรยากาศยามบ่ายนะคะ ฉันจะเก็บเธอไว้ในความทรงจำนะจ๊ะ สวนฮันนา จังหวัดเชียงใหม่นะจ๊ะ ถ้ามีโอกาสก็จะได้จะแวะมาเยี่ยมเยียนใหม่นะจ๊ะ รู้สึกประทับใจมากเลย เพราะว่าเงียบสงบวิวก็สวย ธรรมชาติก็ดีนะคะ มีสายน้ำภูเขาลำธาร ต้นมงต้นไม้ ดอกมงดอกไม้ มีทุกครบทุกอย่างเลยค่ะ ประทับใจนะคะ อืม เก็บความทรงจำก่อนเดินทางนะคะ เนี่ย ลานกว้างๆที่คุณแม่วิ่งเล่นเมื่อวานเมื่อเช้า งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะคะ ทุกสถานที่ที่เราผ่านไปพบเจอนะคะ ทุกที่คือประสบการณ์ที่ดี เราจะเก็บไว้ในหัวใจตลอดไปนะคะ บางทีเราอาจจะไม่ได้กลับมาที่นี่อีกนะคะ แต่ก็หรืออาจจะได้มาก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าณวันนี้เราได้เจอกันก็จะรู้สึกดีนะคะ จะมีความสุขกับทุกอย่างเลยค่ะ ที่ได้พบได้เจอเนาะ ดอกไม้ ธรรมชาติ สวยงาม ฉันรักพวกเธอนะ เพราะพวกเธอคือส่วนหนึ่งในร่างกายฉัน คือธาตุดินน้ำลมไฟ ธาตุธรรมชาติ ต้นไม้ ฉันรักพวกเธอนะ สายน้ำด้วย ฉันรักเธอนะ สายน้ำ ภูเขา นก สัตว์ต่างๆ ฉันรักพวกเธอนะ I love you รักซึ้งหัวใจนะ เนี่ยน้ำไหลท่านผู้ชมดู เย็นมากเลย พอล้างจานเสร็จแล้วนะคะ กางเกงแห้งหรือยังคะคุณพ่อ
แห้งแล้วก็เช็คดูเหรอ เช็คดูสิ
ป่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางแล้วบอกขันห้า พ่อไม่อยากเดินทางเลยเนาะ อยากจะอยู่นานๆหลายวันเนาะ
แต่ที่นี่ก็โอเคนะ
เพราะว่าตรงนี้ ใช่ พ่อชอบใช่ไหม
อืม
หนูก็ชอบ มันเหมือนอยู่ท่ามกลางหุบเขาเนาะ แล้วก็อีกอย่างมันเงียบสงบด้วย มัน
เงียบ
มันดีอ่ะ คือ คือถ้าดีก็บอกว่าดีนะ
ครับ
เนี่ยดูผีเสื้อดิ มันเหมือน มันเหมือนมันอบอุ่นนะคะ มันเหมือนมัน มันดีใจอ่ะ เนี่ยท่านผู้ชมดูสิผีเสื้อ คือเหมือนเรา เนาะพ่อเนาะ สถานที่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวแพนกล้องให้ดู เนี่ยดีนะ
เดี๋ยวพ่อไปหาอะไรมามัดรองเท้า
ท่านผู้ชมไม่ได้อวยอะไรนะ ท่านผู้ชม ถ้าใครชอบบรรยากาศแบบฟีลแบบนี้นะ ชีวิตแบบเรียบๆสันโดษนะคะ อยู่อิงกับธรรมชาตินะ เนี่ย เนี่ยปลั๊กเขาไว้บริการเนี่ยนะ ใครมีรถบ้านก็มา มีแคมป์ก็มานะคะ มีแฟนมีอะไรก็พามาครอบครัว พามาได้หน้าฝนเนี่ย เที่ยวสนุกนะ เพราะว่ามันสดชื่น มองไปทางไหนก็เขียว ก็ขจีร่มรื่นนะคะ อืม ขันห้ายังชอบเลย เห็นไหม นอนตั้งแต่เช้าเห็นไหมคะ ไม่ตื่นเลย ป้าขันห้าป้า เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อแล้วลูก มะเหมา มะเหมา
เดี๋ยวพ่อไปหาลวดมัดรองเท้าก่อน
ท่านผู้ชมดูดิ คุณแม่ชอบอ่ะ มันดีนะ เย็นมากเลยอ่ะ เย็นอ่ะ ท่านผู้ชม คือไม่ต้องเปิดพัดลมไม่ต้องอะไรเลย เราอยู่ในเมืองมันร้อนใช่ไหมคะ มันร้อนมันวุ่นวาย เห็นแต่ตึก เห็นแต่อะไรใช่ไหม เราก็เปลี่ยนพัดชีวิตบ้าง มาอยู่ในป่าในเขาบ้างเงี้ย มันก็ให้ความรู้สึกดีไปอีกแบบนึงนะคะ อืม ชอบ รอขันห้าค่ะ ตอนนี้ รอให้ขันห้าตื่นก่อน เพราะว่าสงสารขันห้า อยากให้ขันห้ามีความสุขอยู่ตรงนี้นานๆ อืม รอเขาสักครึ่งชั่วโมงก่อนไหม
ครับ
ครึ่งชั่วโมงหรือว่าหนึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงก็พอละ
อ่า โอเคนะคะ รอก่อน รอลูกชายอะไร
สุดที่รัก
เออ อยากให้ลูกชายสุดที่เลิฟมีความสุขเหมือนที่เรามีความสุขเนาะ
ใช่
พอรู้เลยว่าความรู้สึกเขาฟินมากเลย เขานอนตรงดอกไม้อะ แล้วก็ความทรงจำอีกอย่างหนึ่งที่คือเขาไปนอนข้างลำธารอะ แล้วเขากลับบ้านเองอะ อันนี้ยังตาตรึงคุณแม่อยู่เลยอะ เออ รู้เลยว่าเขามีความสุข
เดี๋ยวเราเข้าแป๊บนึงกันนะ งั้นหนูนอนก่อนนะพ่อ
ครับ
สักงีบก่อน
เดี๋ยวจะเรียกกันแล้วกัน
ครึ่งชั่วโมงนะ
ครับ
โอเค ค่ะท่านผู้ชมได้เวลาออกเดินทางต่อแล้วนะคะนี่คุณแม่นะคะก็ กำลังจะมา ปิดผ้าม่านนะคะ ปิดผ้า ม่านนะคะตรง ในส่วนของตรงนี้นะคะนี่เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะปิดให้มันเรียบร้อย เหมือนทุกครั้งนะคะ เห็นไหม โอ้ยเดี๋ยวตรงนี้นิดนึงฮะ นะท่านผู้ชมต้องรีบออกเดินทางเพราะว่าฝนมันตกเพราะว่ากลัวว่าเดินทางจะลำบากนะคะ นี่ เรียบร้อยเดี๋ยวให้ดูในส่วนตรงที่คุณแม่ปิดผ้าม่านนะคะปิดแล้วเรียบร้อยนะคะ ห้องครัวนะคะตรวจเช็คเรียบร้อยนะคะ ปิดไฟนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการปิดไฟ โอเคมืดตื้อ ไปค่ะลงไปด้านล่างกันค่ะ ไปพ่อ
ครับ
พร้อมหรือยังจ๊ะ
พร้อมตั้งนานแล้วครับ
ไม่ตัวนู้นนะคะพร้อมหรือยังคะ
เขาพร้อมอยู่แล้วอุ้มขึ้นรถเลย
ไปไปเอาเลยค่ะ
เขาตื่นมาแล้วเขาได้ยินเสียงสตาร์ทรถเมื่อกี้
อืม อืม เราก็ลีลาอึดอัดนิดนึงนะคะเพราะว่าเรา อยู่ตรงนี้แล้วเราเย็นสบาย มีความสุขนะคะ แต่ว่ายังไงก็ต้องเดินทางแล้วเพราะว่าฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะคะ เห็นท้องฟ้าไหมคะ อ่าเรียบร้อยเอาขันห้ามาเลยจ้าคุณพ่อ
ทั้งวันเลย
ก็ไม่อยากเดินทางไงพ่อขันห้า มีความสุขอืม โอ้ขอสร้างเหตุปัจจัยนิดนึงนะคะเอา อาหารน้องขันห้านะคะให้มดนะคะ ไม่ใช่เป็นขยะนะคะแต่ว่าเป็น เนี่ยให้มดนะคะสร้างเหตุปัจจัยเนาะเขาเรียกว่าระบบนิเวศนะวะเนาะ
ครับ
เห็นไหมเขา เขาคุยของเขาเนี่ยเห็นไหมเขาพรวนออกมาก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่า ทำให้ดินนะคะอุดมสมบูรณ์เนาะ โอเค โชคดีนะมดนะ
ไปลูกไป
ปิดคลิปเลยบอกท่านผู้ชมเดี๋ยวมามาตรงนี้หน่อย
อ่า
ใช่อ่ะเป็นยัง
เราจะเดินทางกันแล้วนะครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ
อืม อืม
แล้วเรา
รู้สึกว่าขันห้าอะไร
พ่อ รู้สึกว่าขันห้าจะ ไม่อยากไป
ไม่ยอม เออเพราะว่าชอบตรงนี้เพราะมันสดชื่นเนาะ
ใช่ครับ
เพราะมันเหมือนกับสัตว์อะนะคะเขาเขาเหมือนเป็นสัตว์ที่อยู่ในป่าอยู่แล้วนะคะโดยโดยโดยเผ่าพันธุ์ของเขาเนาะ
ครับ
เออก็เนี่ยเขาชอบเขาก็ไม่อยากไปนะคะต้องอุ้มแบบเนี้ยค่ะมา โอเคค่ะอ่ะฝากต่อพ่อ
ก็ฝากให้ทุกคนนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และติดตามคุณพ่อเยอะๆนะครับ
ใช่นะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันคลิปหน้านะคะ
ครับ เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวคุณพ่อจะไปแล้วครับ
จะไปที่ไหนนั้นก็ติดตามกันนะคะ
ก็ดูๆไปครับว่าจะไปจอดที่ไหนนะครับ
ใช่ โอเค เราจะคิดถึงที่นี่นะคะ โอเคเรา
ไปกันเถอะลูก
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะโชคดีค่ะทุกคนนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย เอฟ ซีก่อนบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
น่ารักน่ารักน่ารักอ่ะคุณพ่อขึ้นรถเลย ขอให้ทุกคนมีความสุขกับประสบการณ์ที่อ่าเราสองคนตายายนะคะ ได้เดินทางนะคะ เรียนรู้ไปด้วยกันเนาะไม่ว่าจะยังไงเราก็เรียนรู้ชีวิตนี่แหละคือชีวิตจริงนะคะ
ได้
อืมเนาะเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนนั้นก็ติดตามกันในคลิปเรื่อยๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กด
เป็นไร
subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะจ๊ะ
สบายเลย
ไปลุงก่อนลุงขอบคุณมากนะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่เอ่อลุงที่เขาดูแลอยู่ที่นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> มามา
แม่ลองจับหน้าผากลูกพ่อดิ เอาตัวร้อนหรือเปล่า
ไม่ตัวร้อน ถ้าตัวร้อนนะแมวมันจะขี้มูกขี้ตาไหล